โซมะ โซมะแปลแคปชั่นสิลูก ผู้ป่วยในโรงพยาบาลเดินเข้าไปในลิฟต์ ที่ไม่ปกติแล้วได้พบกับอดีตอันเลวร้ายของสถาบัน footstep นะครับเหมือนเสียงคนเดิน โอ้ไม่ใช่แล้ว กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาสและก็สยองขวัญวันศุกร์นะครับเราทำเรื่องฮามาหลายอาทิตย์แล้ว เอาจริงๆพระวินัยเนี่ยผมว่าฮาแทนแทนที่จะสยองเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะวนไปที่ทางฝรั่งกันบ้างนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Channel Berry Hatchet Production นะครับซึ่งมีผู้ติดตามหมื่นกว่าเอง เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปกดติดตามกัน กับชื่อเรื่องว่า The Last Stop The Last Stop นี่ถ้า จะให้ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะแปลว่าป้ายสุดท้ายนะครับ หรือสถานีสุดท้ายหรือว่า ปลายทางอะไรแบบนี้ จะเป็นยังไงนะครับไปวันนี้อยู่กับมีดโซมะนะครับ <laughs> The Last Stop อือหือแล้วจอแบบจอแบบ cinema นะครับ ตัว H นี่น่าจะน่าจะ Hospital เดี๋ยวดูจาก กราฟิกแล้วแอนิเมชันเหรออ้าวไม่ใช่ละ โผล่มาก็เดาผิดเลย โอเค ก็โรงพยาบาลครับมีผู้ป่วย ผมยาวนะเป็นผู้หญิงแล้วก็ขาหัก โอ้โห โอ้โห นี่มึงโรงพยาบาลหรือตึกร้าง อันนี้มึงสภาพลิฟต์ใช่ไหมเนี่ย อย่าบอกว่ารักษาฟรีนะ สภาพแบบนี้ โอเค เอา off order นะครับ มันชำรุดอยู่แต่ปลายมันหลุด เออ ถึงว่าสภาพมันทำไมโสกังจัง เอา off order แต่ก็ใช้ได้เนี่ยนะ โอ้โห ประตูก็ปิดไม่สนิท อ่า โอเค เข้าใจคำว่าเอาเอา off order แล้ว มันค้าง โอ้โห แล้วดู มึงอย่าเรียกว่าตัวเองเป็นโรงพยาบาลเถอะ ไอเนี่ยตึกตึกร้างชัดๆแบบนี้เนี่ย ใช่ไหมมีดโซมะ ค้างเป็นที่เรียบร้อย เอาไปต่อ เดี๋ยวมันกดลิฟต์ขึ้นหรือกดลิฟต์ลงวะตะกี้ ผมว่าน่าจะเป็นพ็อปเลยแหละ ไม่น่าจะใช่ของจริง ชัดเจน ไฟสวิงเองซะด้วย ไม่มีลมแต่ไฟสวิง โปรโตไกด์ปะ ชั้นไหนแล้วนะ มองไม่เห็น อ๋อ ปิดประตู เย่ ไม่ปิด อย่าบอกว่าจะลงบันไดนะทีนี้ ผมไม่เคยขาหักแล้วต้องใช้ ขาอย่างช่วยแบบนี้เลยฮะ มันรู้สึกยังไง ใครเคยบ้างนะครับ ผมอย่างมากก็แค่ขาเคล็ด ดูจากขอบตาแล้ว อ่า แล้วประตูเพิ่งปิด ดูจากขอบตาแล้วน่าจะไม่ได้นอนมาหลายวัน เจออะไร ฟุตสเต็ปเนื้อเหมือนเสียงคนเดิน โอ้ไม่ใช่แล้ว โอ้ม ทำไง เออ เดี๋ยวนะ เอาละ เอาเปิดพอดี ตะกี้กดปิดไม่ปิด ตอนนี้ก็ยังไม่ปิดอยู่ดี มัน เขาอาจจะเป็นผู้ป่วยวัณโรคก็ได้ เฮ้ย ยังก็เล่นเกมผี พูดถึงเกมผีไม่ได้เล่นนานนะครับ ช่วงนี้ไม่มีอะไรอะเดี๋ยวไฟมันแปลกๆ โอเค เหมือนกับขึ้นเร็วมาก ยังไม่ได้กดชั้นไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวอย่าบอกว่าอยู่ชั้นเดิมนะ เอาอยู่ชั้นอะ แต่ไฟลิฟต์ตะกี้มันวืบวืบวืบนะ มันน่าจะขึ้นไปหลายชั้นแล้วนะ ทำไมยังอยู่ชั้นเดิมอีก เอากดแม่งทุกชั้นเลยทีนี้ เดี๋ยวมันมันต้อง โอเค ไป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 มันมันมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับ คำว่า last stop โอเค มันเริ่มลุ้นแล้วแฮะ อืมกลืนน้ำลาย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูสังเกตไฟ ชั้นไหนล่ะทีนี้ ชั้นเดิมแต่ ไม่เหมือนเดิมกาสโนวาเหรอ เอาปิด โอเคผมนึกว่าจะมีมือมาแบบพึ่งอะไรแบบนี้ ไม่มีไม่มีไม่มี อ่า คำว่า out of order Emergency exit แล้วขาหักอยู่มันจะออก emergency exit ได้ไงทางออกฉุกเฉินนะครับ เอา โอโอเคมีเชือกโอ้โหมันจะครบครันเกินไปแล้ว โอ้โหเรามีแค่มือ อืม ลำพังผมตอนที่เป็นหนุ่มนะครับกูยังไม่แก่นี่หว่า ผมยังดึงตัวเองขึ้นไม่ได้เลยแค่มือสองมืออ้าวเวรกรรม เอาซะงั้น แล้วยังไงก่อน แล้วก็ห้อยกลางช่องลิฟต์ โอ้ห้อยคาลิฟต์เลย โอ้ โอเคลิฟต์พังผมยังไม่ get ว่ามันลิงก์เข้ากับอ่า last stop ยังไง
If you enjoyed this original horror short, consider supporting us on Patreon so that we may continue our monthly production schedule.
ต้องอ่านคอมเมนต์แล้วป่ะแบบนี้ อืมเขาบอกว่าการดีไซน์นะครับสุดยอดเอ้ามากับเขาด้วยเหรอ อ่ากรีมัวนะครับ channel กรีมัวนะครับก็เป็นอีก channel หนึ่งที่ผมเลือกไป <laughs> มากับเขาด้วย โอเคสุดยอดนะได้อยู่ อืมส่วนใหญ่จะชมไปที่ Production Design นะครับกับ Effect สำหรับเนื้อเรื่องผมว่ามันยังงงๆอยู่นะ ใครคิดยังไงนะครับว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไง คนคนหนึ่งที่หมดสติแล้วไปโผล่โรงพยาบาลอะไรก็ไม่รู้แล้วพยายามจะไปชั้นไหนก็ไม่รู้อีกแล้ว แล้วจู่ๆมีคนไอ วิ่งออกมาใส่ สุดท้ายก็ โอเค ตามนั้น <laughs> ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมคิดยังไงคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับส่วนใครที่อยากดูเต็มๆแบบที่ไม่ต้องผมไม่ต้องดูผมกดพอสเนี่ยลิงก์ผมก็แปะไว้ข้างล่างนะครับอย่าลืมไปกดซับด้วย แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้